วันนี้พบกับพี่ปิ่นเลอลักษณ์อีกครั้งนะคะในรายการสวยสุขศัลย์ค่ะ วันนี้เราจะมาในรูปแบบของการเตือนภัยนะคะ คือเดิมทีเดียวนะคะคุณมันนี่เนี่ยทำจมูกมาเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว
ค่ะ
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ แต่ว่าเอ่อเมื่อ สี่ ปีที่แล้วไปกับเพื่อน เพื่อนไปทำศัลยกรรมตกแต่งนะคะ เสร็จแล้วคุณหมอที่นั่นก็เลยชวนบอกว่าแก้ไหม แก้จมูกดีกว่านะคะ คุณมันนี่ก็แย้งไปแล้วค่ะว่าเนื้อบางนะจะทำได้เหรอหมอ คุณหมอก็บอกว่าทำได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะสวยขึ้นเลย แต่พอทำไปได้ไม่นานใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทำไปนานไม่ได้มันทะลุอะค่ะ
ไม่นานน่ะค่ะ ประมาณ สอง อาทิตย์
สองอาทิตย์เห็นไหม
ก็เริ่มแดง แดง แดงนี้ขึ้น
สองอาทิตย์ก็คือเกิดอาการแดงขึ้น
ใช
การเกิด่อาการแดงนั่นหมายความว่ามันมีแววของการทะลุคนไข้ที่จมูกจะทะลุค่ะ
ใช่
เริ่มต้นคือปลายแดง
ใช่
พอปลายแดงเสร็จแล้วค่ะ ปลายจะขาวแทน ขาวนั่นคือเงาซิลิโคนที่มันเห็นเห็นจากข้างนอกเข้ามาแล้วเพราะฉะนั้นใครๆที่สังเกตตัวเองนะคะ
ค่ะ
แดงแล้วมาขาวนะคะ แล้วก็คมๆมองข้างๆจะแบบแหลมๆอะค่ะ อันนั้นคือเตรียมตัวทะลุซิลิโคนขาวๆนั่นน่ะกำลังจะโผล่ออกมาแล้ว
อา ค่ะ
นะคะ แล้วซึ่งคุณมันนี่สองอาทิตย์เองนะคะ ทะลุแล้ว พอทะลุปุ๊บซิลิโคนโผล่ออกมาข้างหน้า แล้วยังไงคะ พอซิลิโคนโผล่มาข้างหน้า คุณหมอก็ถอดให้
ใช่
อ่าถอดให้อันนี้ก็ไม่ไม่ถูกหลักการนะคะ พี่ไม่ใช่แพทย์จริง แต่พี่คลุกคลีกับวงการนี้มานานมากนะคะ ถึง ยี่สิบ ปี เพราะฉะนั้นการถอดเลย หมอพลาสติกที่จบบอร์ดแท้ๆจะไม่ถอดให้อย่างเดียว เพราะการถอดซิลิโคนแท่งออก นั่นคือเขาเรียกว่าหายนะ อย่าลืมนะคะ มันมีโครง พอถอดปุ๊บ เนื้อข้างในไม่มีแล้ว มันยุบเลยค่ะ ที่บอกไปค่ะว่าเวลาที่ถอดออกแล้วไม่เอาอะไรไปยันเนื้อไว้นะคะ ให้จมูกมันคงรูปก่อนนะคะ ซึ่งถ้าหมอพลาสติกเขาจะไม่ถอดอย่างนั้นเลยนะคะ นี่ความความแตกต่างค่ะ บางทีเราไปเจอหมอที่ไม่ได้จบเฉพาะทางจริงนะคะ นี่เห็นไหมคะ ปัญหาคือการกุดทันทีเลย เขาเรียกจมูกหมูนะคะ จมูกหมู ปลายก็ไม่มีเลย รูจมูกก็เป็นสามเหลี่ยมแหลมๆ ซึ่งอันนี้ก็คือผลพวงเกิดจากการที่ทำโดยไม่รู้หลักการที่แท้จริงค่ะ
เออ หลัง จากที่ถอดไปแล้วก็มันยุบไปอะนะเออ
อ่าโดนบูลลี่ว่ายังไง
โดนบุลลีแล้วใช่
ค่ะที่ที่เล่าให้ฟังว่าโดนบูลลี่ว่า
เออก็เป็นมนุษย์ต่าง เหมือนมนุษย์ต่างดาวบ้าง เหมือนผีบ้าง หน้าเหมือนผีเลย อย่างเงี้ยเราก็บอก
อืม
อื้อฮือ ทำไมต้องพูดแบบนี้กับเรา <chuckles> เออเรา
ค่ะ อืม เห็นใจเลยค่ะ แล้วก็เข้าใจเลยค่ะ
ใช่ ใช่
แล้วตอนนั้นมันโควิดมาพอดีเลยเนาะ เมื่อสี่ปีที่แล้วอะค่ะก็กลายเป็นว่าได้ยินว่าดีใจไปกับ
ใช่โควิดอาโควิด เออ
ดีใจ <chuckles> โควิดที่ต้องใส่แมส
ดี เออ ต้องขอบคุณโควิดอะค่ะ ที่ให้ใส่แมสไป
ค่ะ ค่ะ
ทั่ว ทั่วหมดเลยอะเนาะไม่ไม่เราคนเดียวนะ
ค่ะเราก็มาตั้งโครงสร้าง โครงสร้างให้ใหม่คือที่พูดมาทั้งหมดนะคะ
ถ้าเอออา
ต้องการอยากจะบอกว่า อยากจะเตือนน้องๆนะคะ ที่จะทำศัลยกรรมตกแต่งค่ะ ไม่ใช่เชื่อคนที่แนะนำอย่างเดียวนะคะ
ค่ะ
ต้องดูให้ดี ศึกษาให้ดีค่ะ ถ้าจมูกเสริมไปแล้ว แล้วมีอาการใสแล้ว แล้วบอกว่าจะโด่งได้อีก บอกเลยค่ะ เชื่อไม่ได้
อืม
ความพังมันเกิดกับตัวเราค่ะ ไม่ใช่เกิดกับคนทำนะคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นพังแล้วไปอยู่ในสถานที่ที่ไม่ถูกต้อง ไม่รู้เรื่องจริง ถอดออกไปยุบ รูจมูกพังเสียหายหมด เนื้อหายหมด สร้างกลับมาได้ขนาดนี้ถือว่า Amazing มากๆนะคะ ชีวิตใหม่กลับมานะคะ
ค่ะได้ชีวิตใหม่
อันนี้ก็คือเตือนนะคะว่าก่อนทำที่ไหนศึกษาค่ะ ถ้าจมูกโด่งระดับนึงอยู่แล้ว อาจจะไม่ได้โด่งถูกใจเรานะคะ แต่เนื้อใสเนื้อบางหรือว่าดูแล้วเนื้อน้อยแล้วตึงแล้วค่ะ อย่าได้คิดทำโดยเทคนิคเดิมๆ คือซิลิโคนแท่งรูปตัว L นะคะ ปล่อยมันเป็นอย่างนั้นค่ะ แต่ถ้าจะแก้จริงๆต้องเป็น open ปรับโครงสร้างนะคะ ซึ่งแก้ตั้งแต่โครงสร้างข้างใน ปลายจมูกไร้ซิลิโคน อันนั้นถึงจะอยู่ได้ถึงจะทำได้นะคะ ค่าใช้จ่ายอาจจะแพงหน่อยค่ะ แต่ว่ามันไม่สร้างปัญหาให้เรา แต่ถ้าเราไม่มีเงินนะคะ ไม่ต้องทำอะไรค่ะ ปล่อยไว้ได้แค่โด่งไม่ไม่ถูกใจ แต่ก็ดีกว่าจมูกพังนะคะ เพราะฉะนั้นก็เตือนภัยให้น้องๆนะคะ ให้ระวังกันก่อนที่จะตัดสินใจค่ะ
โชคดี
ยินดีด้วยอย่างมากที่กลับคืนมาได้ ซึ่งไม่ใช่ที่ไหนก็ทำได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ฝากติดตามสวยสุขศัลย์ในคลิปถัดๆไปนะคะ